สวัสดีครับผม Thep meesanu นะครับทุกคนวันนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ด้านหน้า สถานีขนส่งขนาดเล็กนะครับผมจตุจักรนะครับซึ่งวันนี้เทพก็จะพาทุกคนไปซื้อ ตั๋วนะครับผมของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับผม เราจะเดินทางภายในวันที่สี่นะวันที่สี่ออกจาก หมอชิตนะครับ ไปทางลำปางครับทุกคน เสียงผมอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะทุกคนนะ เป็นหวัดหวัดลงคอ ไปเดี๋ยวเราเดิน ข้ามสะพานลอยนะครับผม กันเลย วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบนะครับผมสามสิบธันวาหกแปด คนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม รถช่วงเย็นเริ่มคึกคักแล้วนะครับผม ครับ ด้านนู้นเริ่มก็เริ่มติดแล้วนะครับ ทุกคนช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะไม่มีรถ นะครับ นี่คุณดูรถก่อนนะครับ รถด้านนู้นนะครับอย่างเยอะเลย รถบัสสองชั้นนะครับผม เอาไว้ วิ่งเสริมนะครับผม ทุกคนเห็นกันไหม นู่นดูดีๆนะครับ โอ้โห เหลือๆนะทุกคนนะ เหลือๆเหลือๆแบบเนี้ย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะ ตกรถ หรือจะไม่มีรถขึ้น เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินกันต่อเลยนะครับ
อ๋อกลับไปที่เดิมไปมาพรุ่งนี้เช้า
ไป ตอนนี้เราก็เดินมาข้ามฝั่งมาด้านหมอชิตแล้วนะครับ ช่วงเทศกาลเนาะ รถวิ่งเข้าวิ่งออกเต็มเลยนะครับเนี่ย ปกติเนี่ยเทพจะเดินทาง ไปจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือ ไปโคราชนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เราจะมาซื้อตั๋วไปเที่ยวเหนือกันบ้างนะครับผม นี่เข้าไปด้านนี้เลย ด้านหน้าเราก็จะเป็นศูนย์รับส่งพัสดุนะครับผม ส่งต่างจังหวัดนะครับผม นี่ก็มีรถ กระบะตู้ทึบนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกเป็นระยะระยะเลยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะส่ง ของหรือส่งวัสดุ ไปให้ คนที่อยู่ทางบ้านก็ได้นะทุกคนนะ เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ โอ้ ไป เราเดินเข้าไปด้านใน วันนี้ผมไม่ได้เอาไม้กิมบอลกันสั่นมาด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ไม่ได้เอา ไม้ตัดเสียงรบกวนมาด้วยนะทุกคนนะ พอดีแบบมัน รีบๆหน่อย ก็เลย ไม่ได้เอาพกมาด้วยนะครับ ว้าว หน้าสถานีขนส่งหมอชิต คนเยอะมากๆเลยทุกคน นะทุกคนเทพไม่ได้เดินทางกลับต่างจังหวัด ช่วงเทศกาลนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดหรือวันที่หนึ่งนะไม่ได้เดินทางนะครับ เราจะเดินทางไปเที่ยว เหนือ หลังเทศกาลปีใหม่แล้วแล้วนะครับก็คือวันที่สี่นะครับเนาะ นี่ เกษมธราทัวร์นะครับ รถไปเหนือนะทุกคนเนี่ย ช่องหนึ่งช่องหนึ่งนะครับ ก็มีไป พะเยา ไปลำปางด้วยนะครับเนี่ย ครับ สุโขทัย ธานีทัวร์นะครับผมพรวิริยะทัวร์ รถเยอะมากเลย โอ้คนเยอะมากๆเลยนะทุกคนนะ เทศกาล ส่วนเรานี่จะขึ้นของสมบัติทัวร์นะทุกคนนะ โอ้โห ดูนะครับผมเนี่ยคนต่อแถวสมบัติทัวร์ยาวเหยียดเลย นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไทยบัสไทยบัสทัวร์โทษทีโทษโทษทีโทษทีสมบัติทัวร์ด้านนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไป อันนี้กันก่อนนะ ก็จะมีหนึ่งช่องนะครับ ใช่ไหมมันสยามทัวร์เนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ นี่นี่สมบัติทัวร์นะครับจะเป็น ช่องหมายเลขสิบเก้านะทุกคนนะ โทษทีโทษที ตาลายนะครับผมตื่นเต้นไปหน่อย ช่องสิบเก้าช่องยี่สิบนะทุกคนนะ สมบัติทัวร์นะครับ เราจะขึ้นรถของบริษัทนี้นะครับผม ไป ลำปางนะครับผม ก็มีราคาบอกเลยนะทุกคนนะ มีสตาร์ซูเปอร์แล้วก็สุควีนนะทุกคนนะ สตาร์ ถ้าเราไปลำปางนะครับผมก็ห้าร้อยสิบเอ็ดบาทถ้าเป็นซูเปอร์ก็ราคาห้าร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับผมถ้าเป็นสุควีนก็เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับทุกคน นี่นี่นี่นะครับ ช่องจำหน่ายตั๋วที่ยี่สิบนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันก่อนนะครับ โอ้ยช่วงเทศกาลคนยังเยอะเลย คนเยอะมาก เต็มเลยนะครับผม เราก็รอลุ้นนะครับผมว่าวันที่สี่เราเดินทางออกจากกรุงเทพ ช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งเนาะ เราจะ มีรถไปหรือเปล่านะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวผมขอพักกล้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอกดตังค์ก่อนนะทุกคนนะทุกคนหลังจากเรา พาทุกคนไปจองตั๋วนะครับผมเดินทางไปเที่ยวเหนือกันแล้วนะเดี๋ยวเที่ยวกันพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะครับผม ด้านหน้า ขนส่งหมอชิดนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะทุกคนนะ ช่วงเทศกาลนี้นะครับ โชคดีมากเลยนะทุกคนนะเราจองตั๋วเมื่อกี้นะครับ น่าจะเหลือประมาณที่นั่งไม่ถึงสิบที่นั่งหรอกนะครับผมเมื่อกี้นะครับ ที่เราดูรถเที่ยวของเรานะ วันที่ สี่รถออกสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีที่นั่งเท่าไหร่เนาะ ถ้าเรามาช้าน่าจะเป็นวันที่ น่าจะเป็นวันที่สองวันที่สามเนี่ยคงจะ จองไม่ทันแล้วแหละ คนเยอะมากๆเลย นะครับ ไปด้านนู้นกันบ้าง ด้านนู้นก็จะมีเซเว่นด้วยนะทุกคนนะ มีเซเว่นแล้วก็จะมีร้านอาหารจะอยู่มุมด้านนู้นนะครับผม นี่นะครับนี่ก็จะเป็น New Bus บขสนะทุกคนเป็น รถบขสใหม่นะทุกคนนะนี่นี่ สีชมพูนะครับผม นั่นนะครับรถเข้าเทียบชานชาลาแล้วนะครับ กรุงเทพแม่สอดนะทุกคนนะ คันรถคันสีชมพูชมพู เนี่ยนะครับก็จะเป็นรถประมาณนี้นะ นะครับ มาตรฐานยูโรไฟนะทุกคนนะ ไม่ธรรมดา รถบขส แต่เราไม่ได้เดินทางกับรถบขสนะเราเดินทางด้วยรถบริษัทของสมบัติทัวร์นะทุกคนนะ
วันนี้แคชเชียร์นะครับเราคัดแคชเชียร์มา แคชเชียร์มือลิงของเรานะครับคิดไวมากนะครับวันนี้คัดมา หลากหลายชุดหลายทางนะครับทั่วประเทศวันนี้มารวมตัวอยู่ที่นี่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี หนึ่ง
โอ้โหคนเยอะมากเลยทุกคน ตั้งแต่เช้ามาตอนนี้เทพก็ยังไม่ทันได้กินข้าวกินอะไรลงท้องเลยนะ เนื่องจากไม่ค่อยสบายนะทุกคนฟังเสียงดู ก็น่าจะรู้นะครับ หวัดลงคอหวัดลงคอ ด้านขวามือเราก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคนนะ ห้องน้ำ ด้านนู้นก็จะเป็นร้านอาหารร้านอาหารจะเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันช่วงเทศกาล โอ้โห มีแต่ปิดปิดแล้วก็ปิดนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอ ครับทุกคน ก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้า ของบริษัทบขสเก้าเก้าเก้านะทุกคนนะ นี่ สีชมพูนะครับผม ช่องจำหน่ายตั๋วก็จะมี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเลยนะทุกคนนะ ช่องสีชมพูนะครับ รถใหม่นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับผม New Bus บขสนะครับ นี่ ไปทุ่งช้างไปเชียงใหม่นะครับเขื่อนภูมิพลอุตรดิตถ์ไปน่านพิษณุโลกนะ นะครับ ห้าช่องเลยนะทุกคน ใช่ไหมห้าช่องห้าช่องจำหน่ายตั๋วนะทุกคนนะ โอ้โหคนเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลา สี่โมงนะทุกคนนะสี่โมงกับอีกห้าสิบสองนาทีนะครับ ไป เราเทพกันพาทุกคน เดินทางกลับแล้วนะครับผม กลับไปที่พักนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวขับแก๊ปต่อเลยต่อนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับผม โชคดีมีชัยนะครับผมทั้งไปทั้งกลับนะครับ โชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปนะทุกคนนะ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ทุกคนเทพก็กดตังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดินออกมาด้านนอกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อคิวนะครับผม อืม ในช่องที่ยี่สิบนะครับผมชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่ง นะทุกคน ช่องสิบเก้า ยี่สิบนะครับ ของบริษัทสมบัติทัวร์ อ๋อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็จะเป็นนครชัยแอร์เลยนะทุกคนนะ ครับ ตรงนี้ นะครับตอนนี้ก็ต่อแถวแล้วนะครับทุกคนนะ มาช่องที่ ยี่สิบเหมือนเดิมนะทุกคนนะ อ่านี่ครับผม ทุกคนจะได้ดูกันแบบชัดๆนะครับ ว่าราคารถเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเทพขอ ลงแค่นี้ก่อนนะ คนตอนนี้เทพก็ได้ตั๋วมาที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะนี่ของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับผม เราจะออกเดินทาง นะครับจากกรุงเทพไปลำปางวันที่สี่นะทุกคนนะ รถออก